โครงการเนี่ยมันต้องการจะแก้ไขปัญหาทั้งประเทศในปริมาณน้ำสองหมื่นห้าพันล้าน
หลังจากคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติในหลักการให้สร้างเขื่อนแม่วงเมื่อกลางเดือนเมษายนที่ผ่านมาเพื่อช่วยแก้ปัญหาน้ำท่วมภาคกลางเก็บน้ำไว้ใช้ในหน้าแล้งและขยายพื้นที่การเกษตรได้ก่อให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์และคัดค้านจากคนหลายภาคส่วนว่าเขื่อนแม่วงจะสามารถแก้ปัญหาน้ำท่วมภาคกลางได้ตามที่รัฐบาลตั้งเป้าไว้หรือไม่รวมถึงความคุ้มค่ากับงบประมาณและทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญแห่งหนึ่งของประเทศที่จะสูญเสียไปหรือไม่บทเรียนการเดินเท้าคัดค้าน อี เอช ไอ เอ เขื่อนแม่วงคงเป็นอีกหนึ่งบทเรียนที่ทำให้เราได้หยุดคิดว่าไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการต่อสู้เพื่อให้คงอยู่ซึ่งผืนป่าอันเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญที่สุดของประเทศถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะหันมาให้ความสำคัญกับปัญหาทรัพยากรธรรมชาติและร่วมกันผลักดันเพื่อให้เกิดการปฏิรูปการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ปฏิรูปประเทศไทยกับมหาวิทยาลัยรังสิตพบกับท่านผู้ชมในครั้งนี้ เราเชิญผู้ที่เคยเป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยรังสิต สิบสาม ปี แล้วก็ออกไปเป็นนักพัฒนาเอกชนทำงานอนุรักษ์ โดยเฉพาะยิ่งอนุรักษ์ป่า ตำแหน่งในองค์กรพัฒนาเอกชนนะครับ เลขาธิการมูลนิธิสืบนาคเสถียร อาจารย์ศศินเฉลิมลาภ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับ เรื่องที่อยากคุยกับอาจารย์หลายเรื่องมากนะครับ
ฮะ
แต่ขอเริ่มครั้งแรกนี้จากเรื่องที่เมื่อหกเดือนก่อน อาจารย์เดินแม่วง
ฮะ
เป็นที่ฮือฮาร่วงรู้กันมากมาย แล้วเยาวชนหลายคนก็ดูจะเอาแบบอย่างจากอาจารย์ศศิน ขอเริ่มจากประสบการณ์บทเรียนจากเรื่องนี้ก่อนนะครับ อาจารย์ครับคิดยังไงตอนนั้นถึงเดินสามร้อยกว่ากิโลเป็นเวลาถึงสิบสามวัน
เออมันออกแบบเรื่องของการเคลื่อนไหว
ฮะ
เคลื่อนไหวทางสังคมฮะ social movement คราวนี้เราจะทำยังไง ก็การเดินนี่มันง่าย
ฮะ
มันง่าย มันมีระยะเวลา แล้วมันก็ทำให้คนอื่นมาร่วมง่ายด้วยนะครับ อย่างเช่นอ่ะสมมติเราจะปิดถนน เราไม่มีใครมาปิดถนนกับเรา ถ้าเราจะอดอาหาร
ฮะ
เราจะ ถอดเสื้อผ้าประท้วงเนี่ยมันมันหาคนมาร่วมยาก แล้วก็พื้นที่ทางสังคมมันก็ลำบากใช่ไหมฮะ วันนี้
ฮะฮะ
ลองคิดถึงกระบวนการที่จะประท้วงเนี่ย นะครับมันก็มีการเดินขบวนใช่ไหมฮะเดินประท้วงมันก็ยังยังมีพลังที่สุดนะครับก็เห็นใครๆก็ทำกัน
ฮะฮะ เดินอย่างนี้เนี่ยอาจารย์ศศินไม่ใช่ครั้งแรกไม่ใช่คนแรก เดินธรรมยาตราเดินธรรมชาติยาตรามีมาพอสมควร
มันมันมันเดินเพื่อที่จะแจ้งข่าวใช่ไหมฮะเธอเดินเพื่อจะเรียนรู้อย่างธรรมยาตราเนี่ยเขาเดินเรียนรู้ภายในเดินเดินให้คนอื่นมาเรียนรู้ใช่ไหมครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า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 
หรือว่าหลายๆครั้งเนี่ยการเดินก็เป็นการเดิน เดินเพื่อ เพื่อไปแจ้งข่าวแจ้งข่าวสาร
ครับ
นะฮะอย่างคุณนิคมพุทธาก็เคยเดินบอกว่าวันนี้แม่น้ำปิงกับเจ้าพระยามีปัญหานะ
ฮ่า
ในกระบวนการใช้ลำน้ำนี้แกก็เดินเพื่อบอกเล่าผู้คนที่อยู่สองข้างลำน้ำอะไรแบบนั้นนะ
ฮ่า
นะครับ
แล้วเดินแบบอาจารย์นะ
แต่เดินประท้วงนี่มันไม่ใช่มันมีเป้าหมายอยู่ที่ผู้มีอำนาจตัดสินใจ
ฮ่า
ใช่ไหมฮะเราเรามองไปที่เป้าหมายเราไม่ได้มองไปที่สองข้างทางมากนักแต่เราเดินเพื่อจะขยับให้คนอื่นเข้ามามองประเด็นร่วมแล้วก็ มีอะไรมามีส่วนร่วมได้ก็มานะครับมันเป็นการเปิดเวทีด้วยนะ
ฮะ
นะครับเปิดเวทีระหว่างการเดินระยะระยะทางสามร้อยกว่ากิโลนะครับ
ช่วงนั้นอาจารย์บอกว่าไม่ใช่ประท้วงการสร้างเขื่อนแต่ประท้วงการทำการศึกษาผลกระทบสุขภาพและสิ่งแวดล้อมที่มีปัญหา
คือ ประท้วงสร้างเขื่อนมันไม่มีคนตัดสินใจ
ฮะ
นะฮะถ้าเกิดเราจะไปประท้วงเรื่องสร้างเขื่อนเขาจะโยนมาที่ตัว อี เอช ไอ เอ นะฮะเขาก็จะบอกว่าถ้า
ฮะ
อี เอช ไอ เอ ผ่านเนี่ยนะครับถึงถ้ามันไม่ผ่านเขาก็สร้างไม่ได้
ฮะ
นะครับเพราะมันผิดกฎหมายดังนั้นเนี่ยถ้าเราไปประท้วงตัวเขื่อนเนี่ยมันไม่มีคนตัดสินใจเราไปประท้วงที่
ฮะ
อี เอช ไอ เอ ว่ามันไม่ดีเนี่ยนะครับถ้าเกิดข้อมูลที่เราโยนลงไปเนี่ยว่ามันมีประเด็นจริงนะครับตัว อี เอช ไอ เอ ก็ต้องถูกกลับไปปรับปรุงหรือว่าในที่สุดต้องเอามาทบทวน
ฮะ
นะครับมันก็จะมีคนที่มีอำนาจตัดสินใจอยู่ตั้งแต่เลขาธิการสำนักงานนโยบายและแผนสิ่งแวดล้อมกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติหรือแม้แต่ตัวกระทรวงทรัพย์
ครับ ฮะ
นะครับซึ่งเป็นต้นสังกัดของสผนะครับจะมีคนที่สามารถที่จะ action ได้
ฮะ
ในกระบวนการนี้แต่ถ้าประท้วงเขื่อนปุ๊บเขาก็โยนไปบอกว่าให้กลับไปศึกษา
และตอนนั้นการทำการศึกษา อี เอช ไอ เอ เนี่ยสุขภาพและสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันมีปัญหาอยู่
มันมีปัญหาเกือบทุกโครงการนะฮะ
ฮะฮะ
นะฮะโดยเฉพาะอันไอ้ตัวส่วนใหญ่ อี เอช ไอ เอ เนี่ยมันก็เป็นตัวต้นเรื่องของการพัฒนา
ฮะ
หลังๆเนี่ยหลายๆชุมชนถ้าเป็นโครงการขนาดใหญ่เขาก็จะไม่ให้คณะทำงาน อี เอช ไอ เอ เข้าไปเลย
ฮะ
เพราะว่าถ้ามันไม่เกิดไอ้ตัวเอกสาร อี เอช ไอ เอ นี่มันก็
ก็ไปต่อไม่ได้
ทำไปต่อไม่ได้เหมือนคุณไม่มีบัตรประชาชน
ฮ่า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 
นะฮะมันก็ไปต่อไปสมัครงานไม่ได้ละ
ส่วนใหญ่ปัญหาคืออะไรเท่าที่ได้ยินมาก็คือว่าข้อมูลไม่ตรงกับความเป็นจริง
เอ่อ ข้อมูลมันมันก็จะคลาดเคลื่อนนะฮะหรือมีประเด็นที่คือ
ฮะ
อี เอช ไอ เอ มันเป็นเหมือนกับว่าฉันจะสร้างให้ได้ฉันจะสร้างให้ได้ดังนั้นมันก็
ฮะ
แล้วคนที่ทำทำรายงานตัวนี้มันก็เป็นเงินของไอ้คนที่จะสร้างคนที่อยากจะสร้างอย่างเช่นกรม
คนที่อยากจะสร้างจ้างให้คนมาทำ
เขื่อนแม่วง
ฮะ
ทำโดยกรมชลกรมชลก็ตั้งงบ
ฮะ
ทำ อี ไอ เอ โดยจ้างบริษัทเอกชนเข้ามาใช่ไหมฮะทำจ้างบริษัทเอกชนมาก็กินเงินของกรมชล
ครับ
ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดทำให้รายงานไม่ผ่านเช่นนักวิชาการบอกเอ้ยเขื่อนมีความไม่คุ้มค่ามีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเยอะต่อไปไอ้เจ้านี้คงไม่ได้งานจากกรมชลอีกแล้วนะฮะ
ฮะ เพราะฉะนั้นต้องทำให้ผ่าน
อ่ามันต้องมันต้องเขียนว่ามันมีผลกระทบแต่ลดได้
ฮ่าฮ่า ฮ่าปัญหามันอยู่ตรงรถได้นี่แหละ
นะครับลดได้ด้วยกระบวนการหนึ่ง สอง สาม สี่
ฮะ
มีผลกระทบไม่มากกระทบทรัพยากรไม่เยอะนะมันก็ ขยับเขยื้อนไปตรงนั้นดังนั้นเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ว่า อี เอช เอ ไม่ดีนะฮะ
ฮะ
หลายๆโครงการถ้าเป็นโครงการขนาดเล็กๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมก็เคยมีประสบการณ์ที่เราใช้ อี เอช เอ เนี่ยถ้ามันมีมาตรการลดผลกระทบสิ่งแวดล้อมแล้วเขาไม่ทำเนี่ยไอโครงการที่ทำไปแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะใช้ไอ้มาตรการตัวนี้เข้าไปดำเนินการได้
ฮะ ฮะฮะฮะ
นะครับถ้ามีคนไปจี้อย่างเช่นผู้ตรวจการแผ่นดินกรรมการสิทธิ์หรือมีผู้ว่าสักคนหนึ่งร้องอ่าเล่นด้วยอย่างเงี้ย
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮะ
นะฮะมันจะใช้ได้แต่ว่าโครงการขนาดใหญ่ อี เอช เอ ไม่น่าจะ work เท่าไหร่
ทำไมเมื่อกันยายนปีที่แล้วที่อาจารย์เดินจากแม่วงมากรุงเทพถึงมีข่าวเยอะมีคนร่วมเยอะ
เยอะเหรอฮะผมว่ายังน้อยอยู่นะ
<laughs>
น้อยหมายความว่ามันไปเยอะที่ตัวโซเชียลมีเดียไปเยอะที่ตัว
ฮ่าฮ่าฮ่า
ข่าวหนังสือพิมพ์พอได้
ฮ่า
นะฮะ ก็มีเท่านั้นเองกับทีวีทางเลือก
ฮ่า
นะครับแต่ว่าสื่อ จะใช้คำว่าสื่อหลักไหมสื่อทีวีหลักเนี่ย
สื่อกระแสหลัก
ก็ไม่เล่นไม่เล่นไม่มีเล่น
โซเชียลมีเดียมีบทบาทมากกับการเดินครั้งนี้
ใช่ก็เราตั้งไว้แล้วว่าถ้าเกิดไม่มีใครมาทำข่าวแล้วก็มีโซเชียลมีเดียนี่แหละ
มันส่งผลอยากให้อาจารย์ศศินได้ช่วยสะท้อนว่าเป็นยังไงบ้างเพราะว่าจริงๆอาจารย์ศศินเนี่ยเล่นมาก่อนเรื่องตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ น้ำท่วมก็เล่นนะฮะเรื่องโซเชียลมีเดีย
ครับ
ครั้งนี้มันเห็นยังไงบ้าง
เอ่อครั้งนี้มัน คนที่ทำสื่ออย่าง อย่างทรงกรดบางยี่ขันเขาให้เครดิตนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ทรงกรดคนทำอเดนะฮะบกอเดเนี่ยคนรุ่นใหม่เขาบอกว่าบางทีครั้งนี้ในในความรู้สึกเขาอาจจะเป็นการเดินเล่น
ฮ่า
Facebook ที่ทรงพลังที่สุดครั้งหนึ่งของโลก
เพราะอะไร เขาอธิบายไหม
ไม่อธิบายต้องไปถามทรงกรด นะฮะแต่ว่า
<laughs> แล้วอาจารย์เองคิดยังไง
เออผมก็ไม่ได้นึกขนาดนั้นนะแต่เท่าที่เรารู้เนี่ยการเดินแล้วก็เล่น
ฮ่าฮ่าฮ่า
Facebook ไปด้วยเนี่ยนะครับ ก็ Facebook มันก็เพิ่งมาแพร่หลาย
ฮ่าไม่กี่ปี
นะฮะไม่ไม่กี่ปีดังนั้นผมก็น่าจะเป็นคนแรกๆที่เดินไปแล้วเล่น
ฮ่าฮ่า
Facebook ไป
ฮ่า
นะฮะแล้วก็มีความตั้งใจว่าไม่ได้เล่น
ฮ่า
Facebook เพื่อจะโพสต์เรื่องของเรื่องส่วนตัวเรื่องอาหารการกินนะฮะแล้วก็มาโพสต์เรื่องเป้าหมายที่เรากำลังทำงานแล้วก็
ฮ่า
น่าจะเป็นครั้งแรกที่เราเดินไปด้วยเล่นไปด้วยแบบเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็ตั้งใจที่จะใช้มันแล้วก็เดิน เดินแล้วก็เล่นอย่างมีวินัยต้องใช้คำว่ามีวินัยเพราะว่าเราใช้มันในการทำงานตลอดเวลาของการเดิน
ในช่วง สิบสาม วันที่อาจารย์เดินนี่อาจารย์รู้สึกถึงพลังจากการเดินยังไงบ้าง ทั้งที่มาจากผลของการรับโซเชียลมีเดียและอื่นๆ
เออพลังของการเดินก็คือมันไปเปิดเวทีพลังพลังแรกก็คือว่าหนึ่งเป็นพลังที่ทำให้คนที่อยู่ในพื้นที่ที่เขาไม่เห็นกับเราคือพื้นที่ที่เราเชื่อว่าเขาสนับสนุนเขื่อนเยอะๆเนี่ย
ฮะ ฮ่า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 
มันเป็นการเปิดพื้นที่ให้เขาเข้ามาคุยกับผมทั้งใน
ฮ่า
Facebook
ฮ่าฮ่าฮ่า
ทั้งเดินเป็นตัวเป็นๆเดินเข้ามาคุย
ครับ
เดินมาแสดงออกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเรื่องที่คุณพูดมาเนี่ยว่าเขื่อนเนี่ยถึงสร้างเขื่อนแล้วน้ำก็ยังท่วมอยู่เนี่ยฉันก็รู้นะ
ฮะ
แต่ฉันไม่มีเวทีพูดฉันก็เลยมาพูดกับคุณตอนคุณเดิน
ตอนแรกเนี่ยดูจะมีป้ายดูจะมีการตะเตรียมที่เหมือนกับจะล้มการเดินอยู่
มีมีมี เอาไม่ได้ล้มหรอกครับ เขาตั้งหลักไม่ทันครับเพราะว่าเราไม่ได้เปิดออกไปตั้งแต่ต้นเขาก็
ความคิดเขาอะ ฮะ
ทำไวนิลไม่ทัน นะฮะ
<laughs> แล้ว เป็นปฏิกิริยากันขนาดไหนเป็นปฏิปักษ์ไหมหรือยังไง
ไม่มีฮะไม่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 มีอะไรนะครับไม่มีอะไรเพราะว่า
ฮะ
เอ่อ มีมาเลี้ยงกาแฟผมด้วยนะผู้สนับอ่านะครับก็นัดผมขอเลี้ยงกาแฟ
เอาเหรอ ฮะ
อร่อยด้วย
แล้วก็คุยกัน
ก็คุยกัน
ก็คุยกันพูดได้ว่าคุยกันดีๆ
ก็ผมก็ ก็ผัดกันพูดเขาก็พูดของเขาผมก็พูดเขาก็ถามผมผมก็พูดเสร็จเขาก็พูดบ้าง
<laughs> ฮะ
ซึ่งก็เคยได้ยินอยู่แล้วตามเวทีต่างๆที่เขาก็พูด นะครับแล้วก็จากกันด้วยดีก็ไม่มีอะไรเขาก็ไปเตรียมเตรียม เตรียมคนมาต้อนรับแต่ปรากฏว่าผมเดินช้าเขาก็เลยมาไม่ทัน นะฮะ
อันนี้อาจจะเป็นที่มาจากที่เขามีการพูดกันว่าเป็นการประท้วงด้วยสัญลักษณ์ในเชิงบวกหรือเปล่า
ก็ไม่รู้บวกไม่บวกแต่ผมไม่ได้ไปหาเรื่องอะไรใครไงฮะ
ฮะ
รถขยายเสียงก็ไม่ได้ใช้
ฮะ
นะฮะธงยังไม่มีเลย
ฮะ
มีแต่เราเดินไปเชิงสัญลักษณ์แล้วก็แบกรายงานไปด้วย
ฮะ
ดังนั้นเนี่ยเราไปแบบสันติวิธีมาก อหิงสามาก
ฮะ
นะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยมีการเดินจากปากบาราที่สตูลมาที่จะนะที่สงขลา ห่างกันประมาณสักเดือนสองเดือนมั้งหลังจากที่อาจารย์เดินเมื่อเดือนกันยายน
ครับ
อันนั้นนี่ดูจะมีป้ายมีกระแสการต่อต้านของไม่รู้จะเป็นพวกไหนยังไงล่ะ
อันนั้นเขา อันนั้นเขาเตรียมตัวทันตอนผมนี่
<laughs>
ผมปล่อยข่าวไปก่อนเดินแป๊บเดียว
ฮะฮะ
นะฮะ
แล้วประเมินรูปแบบการเดินนี่จะใช้ได้อีกไหมหมายถึงว่าไม่ใช่เฉพาะอาจารย์ศศินนะสังคมกับการเปลี่ยนแปลง
ได้ฮะ มันพิสูจน์แล้วว่ามันใช้ได้แต่ว่ามันก็จะต้องหารูปแบบหรือเส้นทางที่มัน
ฮะ
น่าสนใจ
มีอะไรที่เป็นบทเรียนที่อาจารย์อยากจะถอดอาจจะ เสนอสู่ภาคประชาชนกับรูปแบบวิธีการนี้
เออมันก็ขึ้นกับว่ามันจะต้องชนะใจคน
ฮะ
เวลาจะชนะใจคนมันก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะเหมือนเราจีบหญิงอะใช่ไหมมันก็ต้องมีเวลาจะมาปรับปรับเนี่ยคงคงยากหน่อย
<laughs> ฮะ
นะครับแต่ถ้าเกิดยาวไปมันก็น่าเบื่อใช่ไหมฮะมันก็จะต้องมีมีช่วงที่มันเหมาะสมอะก็ต้องคิดว่าช่วงไหนที่จะเหมาะสม
ฮะ ความเหมาะสมอาจจะไม่ใช่เรื่องเวลาอย่างเดียว
มันคือเรื่องของเราเราทำงานเรื่องพวกนี้เราทำงานกับสื่อ
ฮะ
นะครับ
เรื่องของเวลาที่เหมาะสมไม่น้อยเกินไม่มากเกิน
ครับ
การที่จะเชื่อมประสานกับสื่อเพื่อให้ข่าวออกไปได้
ฮะ
ถ้าอยู่บนพื้นฐานที่เคยพูดกันมาในการชุมนุมในการเคลื่อนไหวต่างๆต้องมีเหตุผลต้องรู้ประมาณต้องมีความเป็นธรรมอย่างนั้นหรือเปล่า
เป็นธรรมยังไง
นั่นแหละเป็นธรรมในเนื้อหาสาระของการเคลื่อนไหว
แน่นอนเป็นจริงเป็นธรรมใช่ฮะ
อ่า ต้องเป็นอย่างนั้นด้วยไหม
ก็ต้องเป็นอย่างนั้น
อย่างแม่วงนี่คืออะไรเพื่อให้เห็นชัดเพื่อให้คนที่อยากจะศึกษาบทเรียนนี้แล้วเอาไปใช้ต่อได้เห็นชัด
เห็นชัดก็คือว่ามันไกลนะแม่วงกับกรุงเทพเนี่ยคือ
ฮะ สามร้อยสามสิบกว่ากิโลฮ่าฮ่าฮ่า
สามร้อยกว่าโลใช่แล้วก็มันมาขนาดนี้ถ้าลองเดินดูเนี่ยมันสิบสามวัน
ฮ่า
ถ้าน้ำไหลมาเนี่ยมันไกลนะฮะ
ฮ่า
มันไม่ใช่ว่าใกล้ๆกันแล้วจะสร้างเขื่อนแล้วน้ำมันจะท่วมไม่ท่วมอะไรแบบนี้มันก็เป็นเชิงสัญลักษณ์ที่ที่คนก็คิดได้
ฮ่า ฮ่า
นะครับ
ครับแล้วต้องให้เกิดการลงลงแรงจริงๆด้วยใช่ไหมคือถ้าสมมุติว่าฉาบฉวยคนเขาก็อาจจะรู้สึกผ่านๆไป
เอ่อถ้าเล่าให้ฟังก็คืออย่างตอนที่เราประชุมกันกับกลุ่ม เอ็น จี โอ เนี่ย
ฮะ
มันก็มีคนที่เสนอให้ขี่จักรยานบ้างแล้วก็มีคนเสนอให้เดินนิดๆหน่อยๆเฉพาะในเมืองแล้วก็ไปจัดสัมมนาเป็นเวทีเวิร์กช็อป
ครับ ฮ่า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 
ตามพื้นที่ต่างๆอะไรแบบนี้
ครับ
นะครับก็มีแต่ว่าในที่ประชุมสุดท้ายก็ไม่ได้เลือก
คิดว่าวิธีนี้น่าจะลงตัวกว่า
ครับครับในในที่ประชุมเขาก็เลือกวิธีนี้
นะฮะ ก็หวังว่าอาจจะถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เรื่องกลางเรื่องเล็กขนาดไหนก็แล้วแต่นะครับท่านผู้ชมครับกับเรื่องการเดินจากแม่วงเข้ากรุงเทพเมื่อกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งอาจารย์ศศินเฉลิมลาภเป็นหนึ่งในผู้ที่มีบทบาทสำคัญในครั้งนั้นซึ่งอยากจะเก็บรับบทเรียนถ่ายทอดเพื่อภาคประชาชนจะได้ใช้ประโยชน์กันต่อ
ก็ใช้แล้วไม่ใช่เหรอฮะ
ก็อาจจะได้ใช้อีกและมากขึ้นกว่านั้นอีก
<laughs> ก็ใช้แล้วไม่ใช่เหรอฮะเพราะว่าผมก็เป็นคนแรกๆที่ออกแบบการเดินที่มันสัมพันธ์กับ
ฮะ ฮ่า
รถไฟฟ้าหรืออะไรแบบนี้นะครับ
ฮ่าฮ่าอีกเรื่องหนึ่งที่เดี๋ยวจะขอคุยกับอาจารย์ในช่วงหน้าก็คืออาจารย์มีบทบาทในเรื่องน้ำท่วมปี ห้าสี่ ในการถ่ายคลิปลง YouTube นะครับ
นี่ก็สมัยใหม่นะฮะ
นี่เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะฮะที่น่าสนใจมากนะครับท่านผู้ชมครับพักกันสักครู่นึงก่อนครับ
ครับ